โซสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดช้าๆชัดๆนะครับครับคลิปนี้ครับ นี่คอมเมนต์บอกว่าพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวพูดช้าๆชัดๆเพราะๆนะครับผม ระออครับระออกุณะกุไดนะครับ หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับช่างพง
เอ๊ะมีเอวแกน่ะนะ
นี่
โอ้ ของดีของดี
ต้องห้อยเอาฟอร์มนะผมพี่น้อง ครับนี่เป็นการสร้างบ้าน ให้กับ ผู้ที่ ผ่านการตรวจสอบครับว่า สมควรที่ได้รับบ้านจากทีมสี่สหายนะครับผม ก็เป็นการทำความดีให้กับสังคมนะครับช่วย
ไม่ใช่ตรวจสอบ
ฮะเนี่ย
ไม่ใช่ตรวจสอบ
ว่าไงว่าไง
พิจารณาแล้วว่า
พิจารณาผ่านการพิจารณาแล้วนะครับผม แม่มต่อยแค่นี้ก็เบรกกันได้นะกำลังไหลลื่นอย่างเมื่อกี้นี่ ครับ
หัวที่หัวตาว่ะ
ผ่านการพิจารณาแล้วนะครับจากทีมงานนะครับผม
ผ่านการ survey
อนุมัติ ผ่านการซื้อแล้วอ่ะ
ผ่านการแนม
คือ
การส่อง
ยายพรสมควรที่จะได้รับเนาะการช่วยเหลือจากทีมสีสหายนะครับผม โดยครับ เบื้องต้นครับจะทำเป็นบ้าน โมเดิร์นนะครับหรือว่าเพลิงมังแงนนะครับผม ความกว้างก็ประมาณ5เมตรนะครับ กว้างยาว5เมตรนะครับผม กว้าง3เมตรนะครับผม ห้องนอน
หน้าแล้ววันนี้
นี้คือ3เมตรนะครับผมแล้วก็มีระเบียงข้างๆนะครับผม
ห้องนอนนี้ได้นอนไหม
อ่ะ
ห้องนอนก็ได้นอน
ครับผม
นึกว่าห้องนอนไม่ได้นอน
คือก็ถือว่า
ห้องนอนไม่ได้นอนจะไปไหน
พื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่โตมากนะครับใหญ่โตมากนะครับผม
ก็ไปกวนเล่าเนาะ
เห็นไหมพี่โอ้ยมันยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
ฮะ
เอาเรามาด้วยกันไม่ใช่บอกเมื่อวาน
5 คูณ 5 คูณ 6เลยเนาะช่างพง5 คูณ 5 คูณ 4
5 คูณ 4เอาไปว่า
5 คูณ 4ยาว
กว้าง5
4
กว้าง4ยาว5
กว้าง 5ยาว
เออ
4
เอาอะไร
5 ยาว 4
ครับก็คล้ายกันครับคล้ายกัน
5 ยาว 4ครับ
โอเคครับช่างพงตัดสินใจครับพี่ใหญ่ ช่างใหญ่พี่ใหญ่บอกว่า ก็5ยาว4นะครับผม
ไม่หรอกพี่ที่พูดไปแต่แกล้งพี่ทั้งนั้นแหละ
ใช่ <laughs> เอาก็แกล้งได้นะได้ ก
ได้เนาะ
็ ตอนนี้ก็เริ่มงานนะครับผม เพราะว่ายายพรแกอยากนอนเต็มทีแล้วนะครับ
หลังจากที่รื้อบ้านไม่ได้นอนเลย
ก็ ครับผมเพราะว่ารื้อบ้านเกหนีแล้วก็เฉยเลยช่าง
ช่างก็ไปอะไร
<laughs> สีหายก็หายช่างผมก็กลับบ้านเฉย ก็เพิ่งมารวมตัวกันวันนี้นะครับก็อยากรีบเร่งให้เสร็จภายในเร็ววันนะครับผม
โอ้ผิดที่กลับบ้านเนาะนี่เนาะ
ครับผม ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมสี่สหายด้วยนะครับผม ก็เป็นการทำความดีนะครับให้กับ เพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะครับผมที่ยังขาดแคลนนะครับ ให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับ สังคมนี้ต่อไปอย่างมีความสุขนะครับผม
ละออ
ก็มีความสุขครับดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับทีมสี่สหายครับดีใจนะครับดีใจมากมายนะครับผม ครับ ครับ ตอนนี้ช่างพงเริ่ม อันนี้เป็น เอ้ย
เดี๋ยวเลย
เชื่อม ไม่เชื่อม
ใจเย็น
ไม่เชื่อม เชื่อมไม่แน่น เชื่อมไม่แน่น เชื่อมไม่แน่นเนี่ย เชื่อมไหม เชื่อมไหม
ยกอะยกปูดนี่
ไม่เชื่อม เชื่อมไม่ดี เชื่อมไม่ดี
ยกพี่
เออ เชื่อมไหม เชื่อมไหม เชื่อมไม่ดีนั่นน่ะ
ยกอะยกโบดเลยแม่ จับพี่ จับ
เออ
เอาก็มีบ่อแล้วยกไปเจอ
เออ
มาแล้วเอารถนะ
เออครับผม ตอนนี้ก็เริ่ม
เอายกขึ้น
เอ๊ะ ช่วย ทำไมน้อง
ยกขึ้นไป
ฮะ
ยกขึ้นไป
เอ้ย ยกขึ้น ตั้ง น้อง ช่วย โอเคน้อง โอ้
ปีนไป
ปีนไป เออ โอเค โอ้ย แม่ เก๋
ปีนมาเชื่อมด้านนี้
ยังไง ยังไง โอ้ แม่ตัวเล็ก เราช่างสี่อย่างเราทำได้หมดแหละ ใจเย็น เออ <laughs> ช่างนี้ สงสัย เสร็จแล้วจุดๆ ไม่บอก <laughs> รู้อยู่ รู้อยู่ <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นคันนะครับ เป็นอาสีอยู่ด้านหน้าครับผม เพลิงด้านหน้าครับเนี่ย กว้างมากนะครับพี่น้อง กว้างใหญ่นะครับผม ถือว่ายายพรนอนคนเดียวได้สบายครับผม เอ็ดไหนก็ไม่รีรอครับผม เชื่อมเลย โอ้โห อะไรจะหนักหนาเอ็ดไหน ของแท้นะครับผม
ที่ตีไว้
ไหน
ตีลวดไว้มองดู
เนี่ย ยัง
เออ ตี เอาเลยทุบๆ หน่อย
บ่าวไทโส้ครับผม อันนี้ทุบเอาไว้ปิดรูครับ ปิดรู เพราะว่ารูกว้าง นี่ครับผม เอาไปปิดรูกว้างครับผม ไอ้นายบอกว่าให้ตีรูไว้ เอาไป
เรียบร้อยแล้วบ่นี่
เดี๋ยว
แจ๋ว
โอ้ย ช่างเขาไม่ใช้แล้ว เชื่อมเลย ไม่ได้เล็กนะครับผม ใหญ่นะครับ หมายถึงบ้านครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็มาชี้แจงแถลงไขนะครับผม มาบางท่านอาจจะเพิ่งมาชมว่ารูปแบบบ้านเป็นยังไงนะครับผม เป็นการทำความดีนะครับของทีมสี่สหายนะครับผม สุดยอดนะครับพี่น้อง ถ้าใครไม่เข้ามาชมแสดงว่าผิดนะครับผม ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าทำดีครับ ทำดี ทำดีต้องช่วย ต้องสนับสนุนกันนะครับผมพี่น้อง ครับ รอคุณนะกุได สวัสดีครับ